พี่คะ อันนี้ทำไมมันได้แก้ไขคะ พี่มันเป็นอะไรคะทำไมได้แก้ไขคะพี่ การที่เราใช้ช่างตรวจรับบ้านมันเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะ เพราะว่าเราจะได้รู้จุดบกพร่องของบ้าน นี่ มันนอนได้เลย โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแพมมี่สุธิดานะคะ หรือช่องใบข้าวไทยบ้าน The Series Channel นะคะ วันนี้นะคะแพมพามาพบกับรายการใหม่นะคะ ก็คือรายการตรวจบ้าน EP แรกนะคะ นั่นก็คือบ้านหลังแรกของแพมเองนะคะ ที่แพมซื้อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่มีใครแล้วนะ Social Distancing แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะไป ที่ทุกคนได้ยินเสียงปลองแปลงๆนะคะเขากำลังตรวจอยู่นะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกนะคะ ก็คือห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะแบบเล็กนิดนะคะ เป็นสิ่งที่มี ที่เขากำลังตรวจเช็คไฟนะคะ ก็จะมีการอะไรที่มัน อันนี้ก็ได้แก้ไข อันนี้ก็ได้แก้ไข ที่มันเป็นอะไรคะทำไมได้แก้ไขคะพี่
อ๋อบางตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวแรงดันไฟปกติดีครับแต่ว่าแบบนี้เขาติดหน้าต่างเอียงเฉยๆนิดนึง
อ๋อ เขาติดเอียงเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
มันแก้ไขได้นะพี่
แก้ไขได้ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็มีแก้ไขนะคะ เป็นบางจุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ เดี๋ยวก่อนไปดูชั้นบนเราไปดูห้องเก็บของ แล้วก็ห้องน้ำก่อน โอเค อันนี้ก็คือห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าห้องครัว คิดดูสิทุกคน นอนได้เลยอ่ะ ว้าว นี่ มันนอนได้เลยอ่ะ โอ้ แต่ว่าคนตัวสูงจะอยู่ไม่ได้ อย่างเช่นตากล้องของเราแล้วอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าตรงนี้โอเคนะ มันได้อยู่ ไฟก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรแก้ไข อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะซีลไว้ มีกระจก แล้วก็ เป็น ชักโครกสุขภัณฑ์ มีประตูที่ต้องแก้ไขนะคะ ที่ยังไม่ใช่ การที่เราใช้ช่างตรวจรับบ้านมันเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะ เพราะว่าเราจะได้รู้จุดบกพร่องของบ้าน คือแพมตรวจเองแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบว่าใช้บริษัทที่ตรวจรับบ้านที่แบบได้มาตรฐานจริงๆ จะเป็น ยาแนวเขายังเก็บไม่เสร็จนะคะ อันนี้เป็น EP แรกนะ เดี๋ยว EP 2 นะคะ ก็ฝากติดตามต่อด้วยนะ เราขึ้นไปดูห้องข้างบนกันนะจ๊ะ บันไดนะคะก็เคลือบแล้วนะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
Chandelier
เออ chandelier chandelier นะจ๊ะมันเป็น chandelier สินะ
Chandelier
แบบที่คนแบบนี้
คนอีสาน
เออคนอีสานจะเป็น chandelier สินะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูห้องใหญ่ก่อนนะคะ เราซื้อบ้านแล้วเราก็ได้แอร์แถมตัวนี้ด้วย พี่คะอันนี้ทำไมมันได้แก้ไขคะ
ครับ
อันนี้มันเป็นอะไรคะ
ตรงนี้กระเบื้องจะร่องนิดนึงครับ
มันเป็นร่องแก้ไขได้ไหมคะ
ใช่ แก้ไขได้ครับ
มันแก้ไขยากไหมคะพี่
ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวทางช่างจะฉีดน้ำปูนเข้าไปใต้กระเบื้อง
ค่ะ
ผม
ฉีดน้ำปูนน้ำปูนคืออะไรคะพี่
จะเป็นปูนผสมน้ำให้มันเหลวกว่าปกติ
ปูนผสมน้ำให้มันเหลวโอเค
นะครับ
นี่ค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะเธอ อาบน้ำคือดารา นี่ ซีนแบบคือกันเพราะว่ายังไม่ได้มาใส่ขออนุญาตใช้ภาษาอีสานด้วยทุกคนนี่ซีนไว้เขาเอิญซีนไว้ นี่อันนี้ก็ซีนไว้เขาก็สิอาบน้ำโจกโจกนี่เขาก็สิอาบน้ำโจกโจก
Occupation, occupation. มัสซีนาบอลมัสซี
เป็นยังไง เออก็ได้อยู่นะ อันนี้ก็คือห้องใหญ่นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องกลาง อันนี้มาทำไมคะ อ๋อ อันนี้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งค่ะห้องน้ำเหมือนกันค่ะมีหอแต่อันนี้ไม่หอนะอันนี้วัซีนจ้ะทุกคนวัซีน อันนี้วัซีน อันนี้ก็มีให้อาบน้ำเวลา ใครมาใครมาเยอะก็อาบน้ำห้องนี้ค่ะ โมเมนต์กี่ นี่คือห้องกลาง นี่คือห้องเล็กนะคะทุกคน บอกเลยห้องเล็กค่ะไม่มี ก็จะแตกสไตล์มินิมอลนะคะก็อาจเอาเสื่อ แล้วก็เสื่อผืนหมอนใบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับคนจีนอพยพสมัยก่อน อ๋อ ก็จะเอาเสื้อกับผืนซื้อแล้วก็จะเอานี่นะ เขาเอิญมาเอียง ตะแกรงใส่เสื้อผ้าคือมินิมอลค่ะ
โอ้ ตะลิตูนแขกบ้านนี่เนาะ
มินิมอล โมเมนต์สัตว์เด้ แบบน่ารัก อันนี้เขากำลังตรวจนะ เออเขากำลังเคาะนะคะวิธีการตรวจบ้าน นี่ค่ะกำลังตรวจบ้านพี่คะการเคาะนี่คืออะไรคะพี่
เคาะก็คือเช็คว่ากระเบื้องมันร่อนหรือเปล่าครับ ว่าปูนข้างล่างมันเต็มหรือเปล่า ถ้ามันไม่เต็มเนี่ย มันจะมีเสียงชัดเจนครับ
อันนี้คือไม่เต็มอันไหนคือเต็มคะพี่
ใช่ครับอันนี้คือเต็ม
อ๋อ
มันจะแน่นกว่า
มันจะเป็นเสียงแข็งแรง
ครับ
การเช็คกระเบื้องนะคะทุกคนอันนี้คือห้องกลางนะคะ ก็จะแบบว่า ห้องนี้ไม่ได้เอาเสื่อผืนหมอนใบนะคะห้องนี้จะเป็นแบบว่ามีที่นอนนะคะ ที่ไปขอมาตามแบบผู้ประสบภัยนะคะจะมาวางไว้ เยี่ยม โอเคครบทุกห้องแล้วเนาะเดี๋ยวเรามารอดู EP ที่2ว่ามันเป็นยังไงนะคะว่าเสร็จแล้วมันจะโอเคไหมต้องได้แก้ไขอะไรอีกหรือเปล่านะคะฝากติดตามด้วยนะ